Welcome to PREPHIM Channel เป็นเฮียอะไร
Welcome to Channel สวัสดีค่ะพบกับภูมิกับบอมค่ะ
เป็นเฮียอะไร
อ่ะ <coughs> เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยเป็นคนเดียวนะอย่ามายุ่งกับผม
ยัง ไม่ไม่เป็นเราจะต้อง
คืนนี้แยกห้องนอนไป
โอเคทุกคน วันนี้เรามาทำเพลงของศิลปินที่เราเราไม่เคยทำเลย แต่ว่ามีคนมาขอเยอะเหมือนกัน
ไม่รู้จักเลยด้วย
ใช่แล้วแต่คือมีคนมาขอเยอะมากนะคะ ชื่อแมนอา
เป็นอะไรกับเมอาครับ
ไม่ไม่
เป็นอะไรกับแฟนผมหรือเปล่าไม่ได้เขามีแฟนแล้วโถเอ้ย
เอานะ เอ้ย เพลงทุกครั้งที่ถามนะคะ feat แจ็ค ดับเบิลยู ซี ใช่ปะแล้วก็แม่ทองแปนพันบุปผาอุ๊ยมีแม่แม่มาร้องด้วยอุ๊ยเลิศแน่เลย แล้วผมก็จะขอตอบกับคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่าผมเลื่อนดูทุกคลิปไม่เห็นมีแมนอาร์เลย พี่ไม่ทำแมนอาร์เพราะว่าเขาไปตลาดล่างใช่ไหม
ตลาดล่างเฮียอะไร
อะไร what
กูไม่เคยแยกเลยว่าเพลงไหนตลาดล่างตลาดบน
ทำไมเราจะเออเราแยกเพื่ออะไร
เออ คือผมมันไม่เคยแบ่งอยู่ละแต่คนที่แม่งเมนนั่นแหละ
คือแบ่ง
เออ คือยังไง
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราวันไหนเราอ่านคอมเมนต์เราจะเอาคอมเมนต์นั้นมาอ่านด้วยนิสัยเสีย
อืม
การทำเพลงของเราอ่ะ คือคนขอเพลงเยอะทุกคนก็รู้ใช่ปะแล้วเราจะทำยังไงให้ทันถูกไหมมันก็พูดตลอดพูดทุกคลิปไม่ได้ทำให้ใครก็ใคร
ก็บอกแล้วว่าให้มาช่วยกันทำ
คือพูดไปทุกคลิปมากจะไม่รู้จะพูดไงแล้วนะคะโอ้
เอางี้พวกมึง react เลยแล้วส่งมาเดี๋ยวกูลงให้ปะ
<laughs> โอเคมาวันนี้เรามาทำเพลงของน้องคนนี้เลยนะคะแมนอาร์ทุกครั้งที่ถามค่ะ เวลาตีห้าก่อนไปโรงเรียนอันนี้มันคือเขาอยู่ใต้ไหม
คงงั้นมั้งกรีดยางอะไรเงี้ย
กรีดยางนั่นไงนั่นไงกรีดยางแน่
โอ้โห ต้องตื่นมากรีดยางก่อนไปโรงเรียน
เข้าใจ feel เลยอะ
ทุกครั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ท่านต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จ
โอ้ย
ขนลุกเลยว่ะ
ตอนนี้ได้แค่เรียนและ
เออ
แม่งขนาดยังไม่ได้ร้องอะไรเนี่ย
เพียนไปก็ไม่มีโอกาสได้ดูแล
เห็น เอ็ม วี ฉากแรกก็
อาจมีบางครั้งที่น้อยใจในโชคชะตาชีวิตเกิดมาทำไมไม่ดีเหมือนใครเก็บเอาความจนไว้เป็นแรงบันดาลใจ
ขนลุกแล้ว
สักวันเราต้องสบายมองดูพ่อแม่ก็แก่ลงทุกวันแต่ว่าความฝันยังไปไม่ได้ถึงครึ่งเลยเส้นทางชีวิตจะเป็นยังไงไม่รู้เลย
โอ้ย
เก็บคำที่แม่สอนเลี้ยงมาเป็นก่อนให้ลองฟัง ถ้าเจ้าอยากสบายเป็นเจ้าเป็นนายเด้อคำ เลือกทางที่เดินสิ่งที่เผชิญในชีวิต ในวันที่แม
ทุกค่รั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ท่านต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปก็ไม่มีโอกาสได้ดูแล เลือกออกจากเรียนเพื่อมาดูแล
อุ้ย
แล้วแต่ใครจะว่าลูกไม่ได้แค่ มันคงไม่มีความหมาย ถ้าใบปริญญาได้มาแล้วแม่ไม่อยู
โอ้โห
่ ลูกไม่ได้ดีเลยสักทางชีวิตก็ไม่เอาไหน
เชี่ยโหดอันเนี้ย
เอาความฝันเขียนไปในเพลงว่าสักวันเราต้องสบายความจนเป็นแรงบันดาลใจ แต่ไม่เคยอายว่าเป็นแค่ลูกชาวนา
บ่มีใบปริญญาอีแม่สิอายไผบ่เลือกทิ้งความฝัน
โอ้ยคิดถึงมาก
เพื่อจะมาดูแลต่อ ถึงจะเหนื่อยไม่เป็นไร
โคตรดีอ่ะ
ลูกสัญญาจะไม่ท้อ อยากให้สบายบั้นปลายชีวิต
ฟังเด้อฟังแม่สาก่อนคันเจ้าเหนื่อยก็มานอนแม่สิก็ไม่เจ้ารับถึงเป็นจังใด แม่ก็ยังหัก
จะบอกว่าขนลุกประมาณห้ารอบแล้วอะ
เด้อลูกเอ้ยต้นทุนชีวิตเราต่างกันลูกมีฝันจงทำไปแม่จะคอยเป็นกำลังใจ
โอ้โหโคตรดีอ่ะ
เด้ อ ทำสิ่งลูกรักให้ดีเถิด คงไม่เป็นไรไม่มีใบปริญญาคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน
โคตรน่ารักเลยอ่ะโคตรดีอ่ะ
ลูกจงตั้งใจทำไปให้ถึงฝัน แม่ก็ไม่รู้จะอยู่ได้อีกกี่วันร่างกายแม่นั้นก็แก่
นี่
โคตรดีอ่ะที่รัก
สลาเด้
ใจเย็นนะ
อ แต่ก่อนตายแม่ก็อยากจะเห็นในวันเจ้า
ทุกครั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ทำต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้
แมนอานี่หน้าเหมือนน้องอาร์มซินีมาไหม
เออ
ไปเรียนและเพียนไปก็ไม่มีโอกาสได้ดูแล
เอ็ม วีได้แรงบันดาลใจจากเรื่องราวในชีวิตของแมนนา อันนี้คือพ่อแม่จริงไหม น่าจะใช่นะ
อืม โอเคทุกคนไปฟังความคิดเห็นของพวกเราใน recap กันนะคะทุกคน
โอ้ตบมือให้ตบมือให้เลยเพลงนี้แม่งดีมาก
ไปไปฟัง ตามไปฟังกันค่ะ